นวนิยายเสียงเรื่อง เลือดแค้นสีชมพู ประพันธ์โดยเพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่10 สุจารีนอนอมยิ้มเฉย หล่อนยังไม่ส่างจากยาที่หมอให้ และที่สุดหล่อนก็หลับไปอย่างคนที่ขวัญดีกว่าเดิมมากมายทีเดียว คนทั้งสามมองหน้ากัน แล้วต่างก็แยกย้ายกันออกไป เหลือเพียงออมทองคนเดียวเท่านั้นที่ยังอยู่ เพื่อเตรียมบางสิ่งบางอย่างไว้สำหรับคนไข้ในเวลาต่อไป พี่วัน ชานนท์เดินออกมาจากห้องทำงานของฝ่ายศิลป์ เมื่อมองเห็นจากประตูกระจก ว่ากมลวรรณมาถึงออฟฟิศแล้ว ในบ่ายแก่ๆของวันนี้ ปกติกมลวรรณจะมาทำงานตอนเช้า 3 โมงเช้าหล่อนก็มาถึงที่ทำงานแล้ว กมลวรรณไม่เคยปล่อยให้ลูกทีมทำงานกันตามลำพัง หล่อนจะมาคุมงานทุกวัน เว้นแต่ว่า บางวัน บางครั้ง หล่อนต้องออกไปสัมภาษณ์คนระดับสูงที่ต้องไปเองเท่านั้น หล่อนถึงจะมาช้ากว่าเดิม วันนี้กมลวรรณมาคนเดียว ไม่มีคนที่ชานนท์ต้องการพบมาด้วยอีกแล้ว เขาเลยต้องเดินออกมาจากห้องศิลป์เพื่อมาถามไถ่ถึงเรื่องผู้หญิงคนนั้น ว่าไงคุณนนท์งานไปถึงไหนแล้ว หล่อนวางกระเป๋าถือไว้บนโต๊ะประจำตำแหน่ง มองหน้าเขานิดนึง ก่อนจะหันไปรับน้ำในแก้วสวย จากพนักงานคนหนึ่งในโรงพิมพ์ ขอบใจจ้ะ ชานนท์นั่งแปะลงตรงหน้าโต๊ะกมลวรรณ มองหน้าตาท่าทางสาวใหญ่ตรงหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ เพราะดูท่าทางจะเหน็ดเหนื่อยกว่าทุกครั้งที่กลับมาล่าช้า พี่วันไปไหนมาครับเนี่ย ท่าทางเหมือนคนเหนื่อย เหนื่อย พี่ไปธุระส่วนตัวมา ไหน เอา artwork มาดูซิ ไปถึงไหนแล้ว หน้าโฆษณาใหม่นั่นน่ะ ของเขาสวยไหม ไม่อยากโดนด่านะพี่น่ะ ท่าทางผู้จัดการคนนั้นจู้จี้เอาเรื่องเลยล่ะ กมลวรรณหมายถึงเจ้าของบริษัทกางเกงยีน ที่นำสินค้ามาลงโฆษณาในหน้าหนังสือ เดี๋ยวก่อนก็ได้นะพี่ ผมอยากทราบว่าคุณสุจารี เพื่อนพี่วันน่ะ เมื่อไหร่เขาจะมาทำงานสักทีล่ะ ไหนพี่วันว่าเขาจะมาไงล่ะครับ ชานนท์ถามออกไปอย่างไม่มีการอ้อมค้อมแต่อย่างใด เพราะเขาอยากรู้จริงๆนั่นเอง อ๋อ นี่อยากเจอเขาจริงจังเลยสิท่า กมลวรรณมองหน้าหนุ่มอาร์ติส ผมยาวสวยตรงหน้า ชานนท์มาแปลก เขาไม่เคยสนใจใครง่ายๆเลยนี่นา แล้ววันนี้ทำไมอยู่ๆมาถามหาสุจารีเล่า เอ๊ หรือว่า นายชานนท์นี่จะนึกชอบยายสุจารีขึ้นมา งานนี้ถ้าจะผิดหวังซะแล้วละมั้ง ครับ ผมรู้สึกว่าจะถูกชะตากับเขา ทำไมเขาไม่มาทำงานสักทีล่ะพี่วัน เขาออดอ้อนถาม ผมยาวของเขารับกับใบหน้าที่หล่อแบบผู้ชายสะอาดสะอาด ชานนท์มีผิวขาวสะอาด หน้าตาผิวพรรณดีมากด้วย มีสาวๆหลายคนมาเยี่ยมเยียนชานนท์ถึงสำนักงานหนังสือ ส่วนมากจะเป็นนักศึกษา หล่อนเห็นชานนท์รับสาวๆพวกนั้นอย่างขอไปที และไม่เคยที่จะมีพิเศษกับใครเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ใครทนไม่ได้ก็ล่าทับกลับไปเอง เขาไม่สบาย ก็เลยให้พักผ่อนน่ะ นี่ ชานนท์น่ะอย่าไปสนใจเขาเลยนะ เชื่อพี่เถอะ สุจารีเขาเป็นได้แค่เพื่อนชานนท์เท่านั้น หากจะคบ ก็คบอย่างเพื่อนได้ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะจ๊ะ คำพูดของกมลวรรณทำให้ชานนท์มองหน้า หล่อนนิ่งไปอย่างนึกไม่ถึง พี่วัน ทำไมพี่คิดอย่างนั้นล่ะครับ ผมแค่อยากเป็นเพื่อนกับเขาเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเลยนี่ พี่วันคิดไปเองนะครับ เรื่องนี้น่ะ แล้วเขาก็พูดออกมาอย่างนั้น เมื่อเห็นว่ากมลวรรณเข้าใจผิด มากไปเกินกว่าเหตุแล้ว พี่รู้ว่าเราคิดยังไง เอาเถอะ ไม่นานเขาก็มาทำหรอก แล้วจำที่พูดเอาไว้นะ วันนี้ว่าจะคิดกับเขาแค่เพื่อนเท่านั้น อย่าคืนคำล่ะ กมลวรรณยิ้มให้ชานนท์อย่างหยอกเย้า ชานนท์รู้จากตรงนั้น พี่วันล่ะเจ้าคิดนัก ผมยังไม่ทันคิดเลย พี่คิดซะแล้ว เดี๋ยวก็คิดซะหรอก อย่าเชียวนะ นายนนท์ อย่าทำอย่างนั้น แม้แต่คิดก็ห้ามคิด กมลวรรณจ้องหน้าชานนท์ อย่าคิด อย่าทำ เพราะจารีเขาจะไม่ชอบ หากคิดอย่างนั้นกับเขา ชานนท์มองหน้ากมลวรรณนิดนึง ก่อนจะสะบัดหน้าจนผมกระจาย เดินไปจากตรงนั้น มันเป็นเรื่องของหัวใจ ห้ามกันไม่ได้ หากว่ามันจะคิดนะพี่วัน แน่ เจ้านี่นี่ ฝากความไว้ให้ เราคิดอีกแล้ว แย่จริง งานเราออกเต็มโต๊ะ ยังจะมาสุ่มเข้าไปอีก เออน่ะ ให้มันลองคิดเถอะ จะได้รู้ว่ามันร้ายแรงเพียงไหนอะงานเนี้ย แล้วกมลวรรณก็ก้มหน้าทำงานที่ค้างค้างอยู่บนโต๊ะนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจใครอีกเลย เพราะลงว่าจับปากกาแล้ว กมลวรรณจะลืมทุกอย่างเกือบหมด ตาใหญ่ แย่แล้วรู้ไหม เสียงที่ละล่ำละลักมาตามสายนั่น ทำให้หมอธีรัตน์ค่อนข้างจะตกใจเป็นอย่างมาก เสียงนั้นเขาจำได้ว่าเป็นเสียงของมารดา คุณกิ่งแก้วโทรมาหาเขาในตอนเย็นมากแล้ว ขณะที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้กลับบ้าน เพราะวันนี้เขาจะรอกลับบ้านพร้อมออมทองที่ยังไม่ออกจากตึกใน คุณแม่ ใจเย็นก่อนนะครับ ใจเย็น เขาปลอบไปตามสาย เมื่อรู้ว่าต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ๆ ลงว่ามารดาพูดเสียงอย่างนี้ ตาใหญ่ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ หรือว่าจะให้ไปที่โรงพยาบาลบอกแม่มาเร็ว คุณแม่ เป็นอะไรเหรอครับ เขาพยายามจะให้ท่านพูดออกมาซะให้เร็วๆ จะได้รู้เรื่องกัน แต่คุณกิ่งแก้วคงจะตกใจมาก ถึงพูดไม่รู้เรื่องสักที ไม่ใช่แม่ แต่เป็นตาเล็ก ตาเล็กอาเจียนไม่หยุดเลย ตัวเหลืองตาเหลืองไปหมด แล้วแม่จะทำยังไงดี พ่อแกก็ยังไม่กลับ เย็นนิดก็ไม่อยู่ เขาอาเจียนตั้งแต่ตอนไหนครับคุณแม่ เขาออกจะงุนงงมากกว่าตกใจ เพราะเขารู้ว่าอาการอย่างนี้ของกัสมาไม่น่าวิตกเท่าไหร่ เขาเป็นไวรัสลงตับ เป็นมาก เพราะเขาดื่มมากด้วยนั่นแหละ กัสมาไม่เคยเชื่อฟังหมอคนไหน เมื่อก่อนก็เป็นครั้งหนึ่งหมอให้หยุดเหล้า เขาก็หยุดได้ไม่เกิน3 วัน นี่โรคเก่าคงจะกำเริบอีกแล้วละสิ ตั้งแต่เช้าเลยลูก วันนี้เขาไม่ได้ไปทำงาน พออาเจียนหมดก็นอนหมดแรง โดยที่แม่ไม่รู้เรื่องเลย เพิ่งมารู้เมื่อตอนบ่ายๆ สงสัยว่าทำไมมันไม่เปิดห้องลงมาข้างล่างสักที ก็เห็นมันนอนหงายอยู่หน้าห้องน้ำ เหม็นไปด้วยกลิ่นอ้วกทั้งห้อง แม่ให้เด็กๆช่วยกันหามานอนที่ห้องนั่งเล่น อาเจียนอีกแล้ว ทุก10 นาทีเลยนะตาใหญ่ กลับบ้านมาเร็วๆนะ แกอย่าให้แม่บ้าตายอยู่คนเดียวเลยพ่อคุณ ผมจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยครับคุณแม่ เขาวางหูจากมารดาอย่างตัดบทก่อนจะหมุนไปที่ตึกใน คุณออม พี่กลับก่อนนะ ตาเล็กอาการหนักมาก คุณยังติดพันอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้คุณแม่โทรมาบอกพี่ พี่กลับก่อนนะ แล้วเรื่องของเราไม่ต้องห่วงนะ พี่จะพูดเองวันนี้ บ๊ายบาย วางหูแล้ว หมอธีรัตน์ลุกจากที่นั่งอยู่ เขาตรงกลับบ้านทันที กัสมานอนหลับตานิ่งอยู่บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้าน หมอธีรัตน์พาน้องชายมาที่นี่เพราะเห็นว่าใกล้บ้านกว่าที่โรงพยาบาลที่เขาทำงานอยู่มาก หมอรับเขาไว้อย่างฉุกเฉินเพราะอาการเขาหนักมากแล้ว เมื่อตอนที่ธีรัตน์ไปถึงบ้าน เขาเห็นว่าหน้ากัสมาเหลืองและซีดจนน่าตกใจ ตาก็เหลืองเหมือนคนติดยาเสพติดมาก อาการเขาแย่มากแล้วจนคุณกิ่งแก้วเป็นลมไป เพราะห่วงว่าลูกชายจะตายไปในไม่กี่นาทีข้างหน้า ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน นายแพทย์สมหมายเป็นคนรับเอากัสมาไว้ เขาเป็นเพื่อนกับหมอธีรัตน์ที่รู้จักกันมานานแล้วหลายปี ตั้งแต่เรียนอยู่มหิดล เมื่อต่างคนต่างเรียนสำเร็จก็ทำงานตามสาขาที่เรียนมา ฉันจะดูแลน้องชายแกอย่างดีเลย กลับบ้านไปได้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาก็แล้วกัน วันนี้นายเล็กไม่ตื่นง่ายๆหรอก หมดแรงเลยล่ะ กว่าจะฟื้นตัวก็คง 3-4 วันนั่นแหละ แล้วห้ามอะไรบ้าง หากฟื้นคราวนี้ ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องโรคนี้เท่าไหร่หรอก รู้แต่กับคนท้องเท่านั้นว่าต้องทำยังไง แก้ไขยังไง ธีรัตน์ห่วงน้องชาย แม้จะไม่พอใจในความประพฤติเพียงไหนก็ตาม ก็ห้ามนะ เรื่องทำงาน งานนายเล็กไม่หนักหนากับด้านร่างกายเนี่ย หนักด้านสมองมากกว่า ก็ให้เขาเบางานลงบ้าง เอาเวลามาพักฟื้นมากๆหน่อย แล้วเรื่องทางเพศเนี่ย ก็ให้ลดน้อยลงกว่าเดิมด้วย และหากอยากแรงดีก็ต้องดื่มน้ำหวานมากๆ ทานอาหารอ่อนๆ เรื่องนี้ฉันจะบอกนายเล็กเอง ว่าออกไปแล้วจะต้องปฏิบัติตัวเองยังไง สีหน้าของธีรัตน์มีริ้วรอยของความกังวลใจอยู่มาก บอกว่าอย่าห่วงก็อย่าห่วงสิเพื่อน ไวรัสตับอักเสบอะไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไร จนหมอรักษาไม่ได้หรอกนะ แกกลับไปบ้านนะ ไปดูแลคุณป้าให้ดี ป่านนี้ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วก็ไม่รู้ ไปเถอะนะ หมอสมชายไล่เพื่อนกลับอย่างไม่เกรงใจ เพราะเขารู้ว่าคุณกิ่งแก้วเป็นคนอย่างไร แล้วพรุ่งนี้ค่อยมากันใหม่ นายเล็กนอนที่นี่สัก3 วันก่อน ดูอาการดีขึ้นก็จะให้กลับ พรุ่งนี้คงต้องตรวจเลือดซ้ำเท่านั้นเอง ตกลงว่าธีรัตน์กลับบ้านตามที่เพื่อนแนะนำ เขาเดินกลับไปที่รถ ขับมันออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน คุณกิ่งแก้วยังนั่งดมยาดมอยู่ท่ามกลางคนรับใช้2 คนที่นั่งเฝ้าอยู่ พอเห็นรถลูกชายแล่นเลี้ยวเข้าบ้านมา ก็ผวาลุกจากที่นั่ง น้ำตาไหลลงมาอีก เพราะเห็นว่าธีรัตน์กลับมาคนเดียว ตาใหญ่ แล้วน้องแกล่ะ ทำไมไม่กลับมาด้วย พอลูกชายก้าวลงจากรถเดินเข้ามา คุณกิ่งแก้วก็กรีดเสียงถาม หรือว่าตาเล็กมีอันเป็นไปแล้ว หมอธีรัตน์ยิ้มให้มารดาอย่างเบิกบาน เพราะเขาเชื่อว่ายิ้มไว้อย่างนี้ เป็นการดีที่สุดแล้วสำหรับกำลังใจมารดาในยามนี้ โธ่คุณแม่ ตาเล็กไม่ได้เป็นอะไรมากมายเลย ก็โรคเก่านั่นแหละ มันเที่ยวมากกินมากก็อย่างนี้แหละครับ หมอบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ คราวนี้คุณแม่ต้องเคี่ยวนายเล็กบ้างนะ ว่าอย่าดื่มเหล้ามาก เที่ยวก็ห้ามเที่ยว เหรอ ไม่เป็นอะไรมากจริงๆนะลูก อย่าโกหกแม่นะ คุณกิ่งแก้วมีสีหน้าดีขึ้นมามากกว่าเดิม เมื่อได้คำตอบ คนใช้สองคนค่อยๆคลานออกไป สีหน้าบอกว่าสบายใจกันทั้งสองคน เมื่อรู้ว่าเจ้านายจอมเจ้าชู้ไม่เป็นไรแล้ว ไม่หรอกครับคุณแม่ ไม่มีการโกหกแน่นอน เพื่อนผมมันบอกจะนอนเฝ้าเอง ผมก็เลยมานี่ แกน่าจะเฝ้าน้องนะ เอาคนบ้านเราไปเฝ้าก็ได้นะตาใหญ่ เอาไหม ไม่ต้องหรอกครับ ปล่อยมันซะบ้างเถอะครับคุณแม่ เจ้านายเล็กนี่มันก็อายุ30แล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งห่วงใยกันต่อไปแล้ว เชื่อผมเถอะ เก็บเอาแรงไว้เลี้ยงหลานดีกว่า เขานั่งลงข้างมารดาอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่แววตาเขาไม่อ่อนล้าเหมือนร่างกาย จริงๆแล้วงานที่โรงพยาบาลไม่หนักเท่าไหร่หรอก ที่หนักมากก็คือการขับรถกลับบ้านนี่แหละ มันหนัก เพราะระยะทางเพียงไม่กี่กิโลเมตร แต่การเดินทางนั้นต้องใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง เมืองไทยรถติดดีเหลือเกิน หลานเหลนอะไรกัน ป่านนี้ยังไม่คิดแต่งงานกันสักคนเลย แม่จะแก่ตายไปซะก่อนละสิ ชาตินี้น่ะ พวกแกน่ะมันพวกไม่มีปัญญา ไม่มีน้ำยาหาคนดีๆมาแต่งงานด้วย โธ่คุณแม่ ธีรัตน์หัวเราะออกมาอย่างครื้นเครง เมื่อได้ยินมารดากล่าวอย่างนั้น พร้อมกับทำท่าเหมือนจะค้อน ผมกำลังจะมาทาบทามคุณแม่ให้ไปขอสาวให้อยู่วันนี้แหละ คุณแม่ว่างเมื่อไหร่ครับ เอาภายในเดือนนี้นะครับ คุณกิ่งแก้วหยุดชะงัก มองหน้าลูกชายอย่างไม่เชื่อถือนัก นี่นายใหญ่ อย่ามาพูดเล่นกับแม่แกนะ นี่แม่แกนะนายใหญ่ ใครว่าผมพูดเล่นกันล่ะครับคุณแม่ นี่ผมพูดจริงนะครับ ไม่ได้พูดเล่นเลย ผมว่าจะมาพูดตั้งแต่เย็นละ แต่บังเอิญว่าเจ้าเล็กมันเกิดมาป่วยซะก่อน ก็เลยต้องมาพูดตอนนี้ ไม่มีปัญหาไม่ใช่หรอครับคุณแม่ แต่ใหญ่ คุณกิ่งแก้วเห็นชัดแล้วว่าลูกชายไม่ได้พูดเล่นเลย จึงขยับเข้ามาใกล้ๆ นี่ แกพูดจริงนะตาใหญ่ อย่ามาหลอกให้แม่ดีใจเล่นนะ แกจะให้แม่ไปขอใคร บอกแม่มา คนที่กำลังท้องนั่นหรือเปล่า คนที่กำลังท้อง ใจของหมอธีรัตน์หวั่นไหวเมื่อหวนนึกถึงผู้หญิงคนนั้น คนที่กำลังท้องและนอนเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล สุจารี ใช่ไหม แกไปทำเขาท้องใช่ไหมนายใหญ่ เขาถึงให้แกไปขอ บอกมานะ บอกมาให้ละเอียด แม่ต้องการรู้เรื่องอย่างละเอียดที่สุด เพื่อเอามาพิจารณาว่าใช่หลานแม่หรือเปล่า ผู้หญิงสมัยนี้มันไว้ใจกันได้ที่ไหน บางทีนอนกับแกแล้วอาจจะไปนอนกับคนอื่นอีกก็ได้นี่ แม่ต้องการเรื่องราวอย่างละเอียด ไม่งั้นแม่ไม่ไปขอให้นะ ต้องอยู่ในความพิจารณาของแม่ ท่าทางคุณกิ่งแก้วจะเอาจริงอย่างที่พูด หมอธีรัตน์นิ่งเงียบไปแล้ว เขาไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านั้นจริงๆ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างที่คุณแม่ว่าเลย และเขาก็ไม่เคยคิดว่าจะไปขอสุจารี ผู้หญิงที่ท้องไม่มีพ่อคนนั้นมาเป็นภรรยา เวลานี้มารดามาพูดให้คิด แต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ สุจารีกับเขาเพิ่งจะพบกัน แม้เขาจะรู้เต็มอกว่าสายเลือดในท้องของสุจารีนั้น คือสายเลือดของรุจิเรศ แต่เขาจะถือสิทธิ์ เอาสิทธิ์อะไรไปอ้างเอาหลานของเขามา ในเมื่อกัสมาไม่รับรู้ด้วย คิดแล้ว ธีรัตน์ก็สะท้อนใจนัก ว่าไงล่ะตาใหญ่ ใครที่แกต้องการให้แม่ไปขอ นี่ แกทำไมเห็นพลอยดีกว่าเพชรที่แม่เลือกให้นะยายออมทองนั่นน่ะ มีทุกอย่างที่ควรค่ากับแก ทำไมแกทำตัวเหลวไหลอย่างนี้ ทั้งที่แกดีมาตลอด นางนั่นมันมีดีอะไร ผูกมัดแกให้อยู่แน่ๆเลย ใช่ไหม ฮะ คุณแม่ครับ ฟังผมก่อนสิครับ เขาหันมามองหน้ามารดา หลังจากที่เหม่อมองไปอย่างไร้จุดหมายครู่หนึ่ง ผมยังไม่ทำอะไรใครที่ไหนเลยนะครับ ก็แกมาพูด ผมต้องการให้คุณแม่ไปขอออมทองนั่นแหละครับ ไม่มีใคร หรือมีใครที่ไหนท้องเลย คุณแม่พูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ ผมไม่ทันได้พูดอะไรเลย ที่สุดเขาก็ตัดบทออกมาอย่างนั้น เพราะรำคาญมารดามากเหมือนกัน ที่พูดไม่หยุดอย่างนี้ คุณกิ่งแก้วมีข้อเสียตรงนี้แหละ ที่ลูกๆรำคาญ นางพูดมาก บ่นมาก จนพัดสอนลูกสาวคนเล็กเองยังเบื่อหน่าย ต้องหนีออกจากบ้านไปเกือบจะทุกวัน ไปสังสรรค์บ้านเพื่อนคนนั้น บ้านเพื่อนคนนี้ ดึกๆจึงกลับบ้าน กะว่ามารดาหลับนั่นแหละจึงกลับมา เหรอลูก ออมทองจริงๆเหรอจ๊ะ แม่ขอโทษเถอะ ก็นึกไปว่ามีอะไรที่ไหน เห็นกลับมาถามเรื่องแพ้ท้องบ่อยๆ ก็นึกว่ามีอะไรนะสิ แม่ขอโทษแล้วกันนะลูกนะ เอาเถอะเอาเถอะ แม่จะหาผู้ใหญ่อีกสักคนหนึ่ง แล้วก็จะไปเลย นี่เราพูดกับหนูออมเขาแล้วเรียบร้อยใช่ไหม คราวนี้หน้าตาซุ้มเสียงของคุณกิ่งแก้วพลอยใสไปด้วย ครับ พูดกันแล้ว คุณแม่ไปขอได้เลยนะครับ จ้ะจ้ะจ้ะ แม่จะไปเลยวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ แต่คุณแม่ครับ คืออย่างนี้นะครับ ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งที่คุณแม่ควรต้องทราบ คือผมอยากจะขอมั่นกับคุณออมเขาก่อน ยังไม่แต่งเลย ขอมั่นไว้สักไปปลายปีค่อยแต่งก็ได้นะครับ เขามองหน้ามารดาอย่างขอร้อง ทำไมล่ะลูก ทำไมไม่แต่งเลย รอคอยกันไปทำไมล่ะ เดี๋ยวแม่ก็ไม่ได้อุ้มหลานกันสักทีหรอก คุณกิ่งแก้วหน้างออีกแล้ว เมื่อได้ยินเสียงลูกชายขอร้อง เธอครับคุณแม่ ผมขอมั่นไว้ก่อน เวลาเท่านั้นจะช่วยพิสูจน์ความรักของเราได้ หมายความว่ายังไงน่ะตาใหญ่ นี่แกไม่ได้รักเขาหรอกเหรอ คราวนี้มารดาสงสัย จนต้องจ้องตาถามลูกชายที่นั่งเหม่ออยู่ เขาเหมือนมีอะไรในใจสักอย่าง หากว่าคุณกิ่งแก้ว อ่านตาอ่านใจลูกชายได้อย่างกับอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ คุณกิ่งแก้วคงแทบจะเป็นลมตายแน่แท้ เพราะหมอธีรัตน์กำลังคิดว่า หากเป็นไปได้ เขาอยากให้ออมทองพบคนที่ดีกว่าเขา ที่สำคัญที่สุดเลย อยากให้ผู้ชายคนนั้นรักออมทองด้วย รักมากกว่าเขา ซึ่งเขาแน่ใจตัวเองว่า เขาไม่ได้รักออมทอง มากไปกว่าออมทองเป็นคนน่ารัก ถูกใจเขาทุกอย่าง ทุกเรื่อง แต่เขามั่นใจว่าเขายังไม่ได้รักออมทอง เขาเชื่อว่าวันหนึ่ง ออมทองต้องพบคนที่ดีกว่าเขา หรือออมทองอาจจะประจักษ์ว่า เขาไม่ได้รักหล่อนมากไปกว่าคนที่พอใจกันอย่างนี้เท่านั้น หล่อนอาจจะล่าถอยไป อาจจะทั้งพอใจ และไม่พอใจ ก็แล้วแต่กาลเวลาเถอะ ทางคุณกิ่งแก้ว เมื่อมองหน้าลูกชายนานๆ ก็เดาเอาว่า เขาคงยังไม่อยากแต่งงานก็เท่านั้น เพราะนางรู้ว่าลูกชายพอใจออมทองมานานแล้ว เขามีผู้หญิงคนเดียวที่ไปมาหาสู่ พากันไปที่นั่นที่นี่ และธีรัตน์ก็ไปทานอาหารบ้านออมทองบ่อยๆ นางเชื่อว่าที่เขาอิดออดไม่แต่งเลย ก็เพราะยังไม่แน่ใจว่าออมทองจะรักเขาจริงกระมัง ผมยังไม่อยากพูดถึงความรักหรอกครับคุณแม่ เพราะผมยังไม่รู้จักมันเลยว่าเป็นยังไง เกิดมาจนป่านนี้แล้ว ยังไม่เคยพบเลย สำหรับออมทองของคุณแม่เนี่ย ผมยอมรับว่าผมพอใจ บางทีก็คิดว่าสักวันหนึ่งผมอาจจะรักเธอก็ได้ แต่ไม่ใช่วันนี้ บางทีนะครับ บางทีผมคิดว่า ผมคงรักเธอได้ในเร็ววันนี้ เพราะเธอดีทุกอย่าง แต่วันนี้ผมยังไม่ได้รักเธออย่างเต็มใจเลยนะครับ แต่ผมมั่นได้ คุณแม่จัดการเถอะครับ อย่างไรผมก็เอาความพอใจของคุณแม่มาก่อน แม่เชื่อนะ ว่าสักวันแกต้องรักเขาได้ คุณกิ่งแก้วพูดออกมาอย่างนั้น พลางมองหน้าลูกชาย เพราะว่าออมทองน่ะเป็นคนดี อย่างที่ใครๆต้องพอใจนะลูก เอาล่ะ ไปอาบน้ำอาบท่าทำใจให้สบายเถอะนะ แม่จะไปเตรียมอาหารค่ำให้ พ่อแกป่านนี้ยังไม่มา พ่อไปงานเลี้ยงรุ่น พวกเขาคงทานอาหารกันแล้วแหละ เราทานกันสองคนเถอะนะ เพราะยานิดก็ไปวันเกิดเพื่อน เสียงสวนเสเฮฮา ดังจากสนามหญ้าหน้าบ้านไม่ขาระยะ บ้านหลังนั้นใหญ่โต เพราะเป็นบ้านคนระดับเศรษฐี นายประมูลและนางวิลาวัลย์ เศรษฐีบ้านจัดสรรที่ร่ำรวย จึงเกือบจะเรียกว่าไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนดี สองสามีภรรยามีลูกสาวสองคน และลูกชายหนึ่งคน ในวันนี้ลูกสาวคนเล็กจัดงานวันเกิดขึ้นที่สนามหญ้าหน้าบ้าน เพื่อนฝูงมากันอย่างมากมายจนรับแทบไม่ไหว เพราะความที่เป็นลูกสาวคนดังนั่นเอง อ้าว ได้เวลาตัดเค้กแล้วพวกเรา เสียงใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ท่ามกลางเสียงอื่นๆที่ดังอยู่อย่างเจี๊ยวจ้าว วันนี้นะจะมีใครคนหนึ่งโชคดีได้สร้อยคอทองคำหนัก3 บาท จากคุณแม่เจ้าภาพด้วยนะ หากว่าทานเค้กเจอลูกปัดสีฟ้าในขนมเค้ก จริงเหรอ จริงหรือเปล่ายายเอ๋ เสียงถามดังตะเบงเซ็งแซ่เลยทีเดียว เมื่อเพื่อนเจ้าภาพที่ยืนขนาบข้างเจ้าของวันเกิดอยู่เอ่ยขึ้น ในมือของคนที่ชื่อเอ๋ มีมีดที่ผูกริบบิ้นอย่างน่ารักอยู่ในมือด้วย ถามเจ้าภาพดูก็ได้จ้า ถ้าหากว่าไม่เชื่อ ว่าไงยายลูกปัด คนเขาข้องใจก็ตอบหน่อยสิ ลูกปัดหรือกรุณา ลูกสาวนายประมูล ยิ้มหวานให้แก่เพื่อนๆทุกคนที่มาร่วมงานในคืนนี้ ทุกคนที่มาล้วนเพื่อนฝูงกันทั้งนั้น และบางคนก็เอาเพื่อนมาด้วย ซึ่งก็ทำให้งานวันเกิดวันนี้มีคนมากมายทีเดียว จริงๆจ้า คุณแม่เป็นคนออกความคิดนี้ และท่านก็ให้สร้อยคอเรามาแล้ว3 บาท นี่ไงที่เราใส่อยู่เนี่ย ลายสวยด้วยนะ ใครได้ไปก็เอาไปเลย เอาไปมั่นสาวอีกทีก็ได้จ้า พวกเราร้องเพลงกันได้แล้ว อยากได้ทองกันเต็มที่ ดับไฟหน่อยจ้า ดับไฟหน่อย ได้เวลาของทองแล้ว เสียงเพื่อนตะโกนบอกให้คนปิดไฟที่สว่างไสวให้มืดลง เหลือเพียงแสงเทียนเท่านั้นที่มีอยู่ตามโต๊ะอาหาร เป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมากทีเดียว อ่ะ 1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you เสียงกระหึ่มดังก้องไปทั่วบริเวณสนามหญ้ากว้างนั้น ท่ามกลางบรรยากาศที่น่าตื่นเต้น เพราะทุกคนต่างลุ้นกันว่า ใครจะโชคดีได้เป็นเจ้าของสร้อยคอทองคำเส้นสวยนั้น เพียง ขอให้เราได้ทีเถอะนะ เราจะได้เอากลับบ้านไปอวดแม่ สาวสวยเก๋คนหนึ่งกล่าวขึ้นในหมู่เพื่อนร่วมโต๊ะ ที่โต๊ะนั้นมีพัดสอนรวมอยู่ด้วย หล่อนไม่ได้ดื่มเหล้าตามเพื่อนๆ หากแต่ดื่มเบียร์ไปเพียงแก้วเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นหล่อนก็ดื่มน้ำหวานที่คนเสิร์ฟนำมาเสิร์ฟ ยายนิด นี่คออะไรน่ะ ดื่มเบียร์แล้วดันดื่มน้ำหวาน เป็นเราเมาตายห่าไปแล้ว เพื่อนคนหนึ่งแซวมา แต่พัดสอนกลับยิ้มเฉย เพราะหล่อนไม่เคยเมานั่นเอง เบียร์นั่นพอลงกระเพาะก็หมดฤทธิ์แล้ว อ่ะ เอาเค้กไปทานนะเพื่อนๆ กรุณาเดินเอาเค้กมาแจกเพื่อนๆตามโต๊ะ โดยมีคนเดินตามเอาเค้กมาให้ จนท่วนทั่วทุกคนแล้ว แต่ว่าเค้กยังไม่หมด เพราะเป็นเค้กที่สั่งทำมาขนาดใหญ่เป็นพิเศษนั่นเอง เค้กเหลือ กรุณามองหาคนที่จะเอาเค้กอีก เห็นหลายคนไม่กิน แต่ควานหาลูกปัดตามที่ประกาศไว้แต่แรกๆ และเมื่อบางคนไม่มีลูกปัดในเค้กนั้น ต่างก็ทำท่า ว่าจะขอใหม่ ขออีกชิ้นนะลูกปัด ชิ้นนี้ไม่มีเลยอะ ของเราก็ไม่มี อย่างนี้หลอกลวงกันนี่ยายลูกปัด เอามาให้เราอีกเถอะ สักชิ้นสองชิ้นนะ กรุณาส่ายหน้า หล่อนมองไปเห็นที่มุมหนึ่งของสนามหญ้า ที่นั่นพี่ชายกำลังนั่งคุยกับเพื่อนๆ 3-4 คน เธอคิดว่าน่าจะเอาเค้กที่เหลือนี่ ไปไว้ให้พี่ชายแจกเพื่อนกินจะดีกว่า คิดแล้วกรุณาก็ทำอย่างที่คิดทันที หญิงสาวเดินแบกถาดเค้กไปหาพี่ชายที่กลุ่มนั้นของเขา เห็นมี3คนท่าทางดี เสียแต่ว่าคนหนึ่งไว้ผมยาวเต็มบ่า ทั้งๆที่เป็นผู้ชายนั่นแหละ เอามาทำไมยายลูกปัด พวกพี่ทานเค้กเป็นที่ไหนกันเล่า นี่มายกมือไหว้เพื่อนๆพี่แก้วซะ คนนี้ทำงานอยู่สนามรถยนต์ นี่ทำงานแบงค์ นี่อาร์ติส มือหนึ่งของหนังสือสตรีเลยนะ ชื่อนายชานนท์ คนเมืองเหนือเจ้า กรุณามองหน้าชานนท์ ทึ่งเขาจนยืนนิ่งงันไปเลย เท่านั้นใจของกรุณาก็เต้นแรง จบบทที่10